สวัสดีค่ะ แอมมี่ตุ้มยนต์นะคะ วันนี้นะคะแอมมีรถดีๆ มานำเสนอลูกค้าอีกแล้วนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถใช้งานเอาไว้ทำมาหากินนะคะ แอมแนะนำคันนี้เลยนะคะ เป็นมิตซูไททัน All New นะคะรถตอนเดี่ยวนะคะรถปี สิบแปด เดี๋ยวแอมจะพาเดินชมรอบๆคันเลยนะคะ มาค่ะ และสำหรับมิตซู All-New ไททันคันนี้นะคะ เป็นรถปี สิบแปด นะคะ พาเดินชมรอบๆคันเลยว่าสวยมากสวยขนาดไหนนะคะ คันนี้เป็นรถปี สิบแปด นะคะ เครื่อง สองพันห้า จี แอล ดีเซลนะ กระจกไฟฟ้าพวงมาลัย power เกียร์ธรรมดานะคะ คันนี้นะคะ ปกติแล้วราคาที่เราขายนะคะ เราขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะแต่ช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นนะคะ เราไม่ขายนะคะ เรามีส่วนลดให้ หกหมื่น บาทกันเลยทีเดียว และที่สำคัญแถมฟรีประกันชั้นสองด้วยนะคะ ราคาพิเศษวันนี้อยู่ที่ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เลขไมล์น้อยๆเลยนะคะ เดี๋ยวพาชมภายในก่อนนะคะ ภายในจะเป็นประมาณนี้นะคะ เบาะสวยมากเลย เป็นเบาะหนังใหม่ๆคุ้มๆเลยนะคะ คันนี้เลขไมล์แค่ สี่พันแปดร้อย เท่านั้นนะคะ เลขไมล์แค่ สี่พันแปดร้อย เท่านั้น เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องให้ชมนะคะ ตัวเครื่องนะคะเป็นเครื่อง สองพันห้า จี แอล นะคะ เครื่องใหม่มากนะคะ เดี๋ยวพาชมรอบๆตัวเครื่องเลย ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ เครื่องนิ่งมากและเงียบมากเลยค่ะ ค่ะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถคันนี้นะคะ อยากมาชม อยากมาลองสัมผัสหรือลองขับลองขี่สามารถแวะเข้ามาหาแอมได้เลยนะคะ ที่สาขาบางบ่อจังหวัดสมุทรปราการนะคะ เต็นท์ตั้งอยู่เส้นบายพาสบางบ่อค่ะ เต็นท์เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะคะ สวัสดีค่ะ